กองกลางตัวรับในยุคปัจจุบันเนี่ยมักจะได้รับหน้าที่หลายอย่างนะครับ นอกจากจะต้องเล่นเกมรับได้ดีแล้ว ก็ยังต้องจ่ายบอลหรือว่าพาบอลขึ้นไปเล่นเกมรุก แล้วก็เชื่อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย แต่สุดท้ายทุกทีมก็ย่อมมีกลางรับหนึ่งคนนะครับที่รับหน้าที่ปิดเกมทำเพียงปัดกวาดแล้วก็โฟกัสแค่เกมรับ เพื่อให้ทีมเนี่ยไม่เสียประตูมากขึ้น และต้นแบบของการเล่นสไตล์นี้ นั่นก็คือ Claude Makelele คนนี้นี่เองครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมแค่การมีเขาอยู่ในสนาม ทีมก็จะเสียประตูยากขึ้นไปอีกเท่าตัวเลย ไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง การยืนและขยับตำแหน่ง เขาไม่ได้ทำเพียงยืนหรือว่าเดินไปมาแบบไม่มีเป้าหมายนะครับ แต่ว่าเขาจะคอยอ่านเกมรุกของเพื่อนแล้วก็อีกฝั่ง เพื่อให้สามารถซ้อนตำแหน่ง หรือว่าไปยืนถูกจุดที่บอลจะขยับมาและสกัดได้โดยไม่ต้องวิ่งให้เปลืองแรงนั่นเองครับ ข้อที่สอง อ่านจังหวะได้เด็ดขาด เขามักจะเข้าไปตัดบอลหรือว่าเข้าปะทะได้ถูกจังหวะเสมอนะครับ แม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็ก แต่นั่นก็ทำให้เขามีศูนย์ถ่วงที่ดี แล้วก็ทำให้หลบยาก เขาจึงสามารถเบียดแล้วก็ปะทะกับคู่แข่ง ก่อนจะเลือกจิ้มบอลได้ถูกจังหวะที่สุดนั่นเองนะครับ ข้อที่สาม ใช้ความคล่องตัวในเกมรับ เอาจริงๆเนี่ยมาเกเลเล่ก็มีความคล่องแคล่วอยู่นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยมักจะใช้มันเพื่อครองบอลแล้วก็เอาตัวรอดในจังหวะสั้นๆเท่านั้น ก่อนจะส่งบอลให้เพื่อนเอาไปเล่นต่อแค่นั้นนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ เล่นบอลง่ายๆ มาเกเลเล่ไม่ได้ส่งบอลยาวหรือว่าวิ่งพาบอลขึ้นไปเองบ่อยๆนะครับ เขามักจะทำแค่ตัดบอลแล้วก็จ่ายบอลสั้นเพื่อคืนหลังหรือว่าจ่ายออกข้างเท่านั้น ทำให้ลดโอกาสการเสียบอล และก็ทำให้ทีมขึ้นเกมได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้า โฟกัสเกมรับ เขามักจะยืนอยู่ในโซนหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองเท่านั้น เน้นแค่การยืนตำแหน่งเพื่อซ้อนเพื่อนหรือว่าตัดบอล ทำให้เกมรับที่มีเขายืนคุมอยู่ข้างหน้าเนี่ยมีความแน่นหนาแล้วก็เจาะผ่านได้ยาก เนื่องจากว่ามีเขายืนประจำตำแหน่งอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ถ้าอยากเล่นแบบมาเกเลเล่ต้องทำยังไง มองพื้นที่ว่างของฝั่งตัวเอง ทุกครั้งที่ทีมได้เล่นเกมบุกนะครับ เพื่อนของเราที่เติมขึ้นไปเนี่ยจะทำให้เกิดพื้นที่ว่างขึ้น เราจึงต้องคอยดูแล้วก็ซ้อนตำแหน่งที่ว่าง เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่นั้นนั่นเองนะครับ เล่นเกมรับแบบดุดันแต่ใจเย็น ใช้การประกบแบบถึงเนื้อถึงตัว ทำให้อีกฝั่งเนี่ยเสียจังหวะ แล้วก็ค่อยเลือกจิ้มบอลหรือว่าตัดบอลในจังหวะที่ดีที่สุดโดยไม่ต้องรีบร้อนนั่นเองนะครับ ทำให้ตัวเองเสียบอลยาก การยืนหน้ากองหลังเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยอยู่ในจุดที่อันตรายนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเก็บบอลไว้ได้ดี แล้วก็สามารถเอาตัวรอดจากอีกฝั่งที่วิ่งเข้ามาเพื่อกดดันได้ เพื่อนก็จะว่าง แล้วก็มีพื้นที่ให้ทำเกมรุกได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ เล่นบอลง่ายๆ ใช้แค่การส่งสั้นใกล้ๆ แล้วก็เล่นบอลให้น้อยจังหวะ ซึ่งมันทำให้ทีมสามารถรักษาโมเมนตัม แล้วก็ขึ้นเกมรุกได้ง่ายขึ้นเช่นกันนะครับ ไม่ออกนอกตำแหน่งโดยไม่จำเป็น การยืนในตำแหน่งนี้แล้วไม่ได้วิ่งเติมขึ้นไปเนี่ย ไม่ได้ส่งผลเสียมากมายขนาดนั้นนะครับ ความจริงเนี่ยมันทำให้เราสามารถเซฟพลังงานได้มากขึ้น แต่ก็ทำให้เพื่อนมีตัวเลือกในการส่งในแดนตัวเองตลอด รวมทั้งยังทำให้คู่แข่งเนี่ยต้องชะลอการบุกจากการที่มีเราคอยยืนประจำตำแหน่งตลอดด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นแบบ Claude Makelele นะครับ ถึงแม้ว่าวิธีการเล่นของเขามันจะดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูจะทำตามได้ไม่ยากนะ แต่ความจริงแล้วมันก็เป็นวิธีการเล่นที่ต้องคิดตลอดเวลา แล้วก็ใช้พลังงานในการเล่นเยอะเอาเรื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเล่นแบบเขาเนี่ย ก็ต้องเตรียมร่างกายให้เยอะๆนะครับ เพื่อให้พร้อมวิ่งแล้วก็พร้อมปะทะตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งถ้าทำได้เนี่ย ไม่ว่าใครก็ต้องอยากได้ไปร่วมทีมอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับ คลิปหน้าอยากได้เป็นนักเตะคนไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ